ใช่ครับเหยียบค่อยๆนะท่านชายค่อยๆนะฮะ เอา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  เอาดูทุกคนท่านชายท่านชายระวังท่านชายครับ ท่านชายเราระวังระวังลงเหี่ยวนะท่านชาย ทุกคน เอาเอาเอา เอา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  เอาเอาเอาดูท่านชายเรา เอาเอา ทุกคนท่านชายก็ถือว่าเก่งนะ ผมว่า ประคับประคองรถได้นะฮะ ท่านชายครับ
ว่าอย่างไร
ท่านชายเบาๆนะครับ ผมกลัวครับ
เจ้าจะกลัวทำไมเมื่อนี่ไม่กลัวเลยเมื่อกี้
คือทุกคนผมเสียวมาก
เจ้าไม่ต้องกลัวเจ้าคือข้าต้องคน
ท่านชายเบาๆครับท่านชาย ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับ เวลานี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะทุกคน วันนี้ก็ผมไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะทุกคนนะ ถ้าใครที่ดูคลิปหญิงเพชรไปนะครับเมื่อเช้านี้หญิงเพชรถ่ายคลิปท่านชายไปนะ แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยผมรู้สึกว่าท่านชายเนี่ยเหมือนว่าท่านเนี่ยรู้สึก ว่าอยากจะลองขับรถมอเตอร์ไซค์นะ ผมก็เลยคิดไปคิดมาเอ๊ะ ท่านชายอยากขับก็เอ๊ะผมก็เลยสอนนะ คือเมื่อเช้าเนี่ยผมสอนท่านชายขับรถไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยท่านชายเนี่ย ก็เลยขับรถเป็นนิดเดียวนะก็ไม่คล่องอะไรเลยนะครับก็พอถูๆถ่ายๆได้นะ ผมก็เลยไม่อยากเก็บภาพนี้ไว้คนเดียวหรือว่าวิดีโอนี้ดูคนเดียวนะครับผมก็เลยอยากจะให้พี่ๆดูว่าท่านชายขับรถเป็นครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ท่านชายกินน้ำแข็งใสครั้งแรกเป็นยังไงบ้างทุกคนเดี๋ยวผมจะให้มาดูความรู้สึกกันเลยนะครับแล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับน้องหลงด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผมก็มากับท่านชายด้วยนะท่านชายพร้อมที่จะขับรถหรือเปล่า
ข้าพร้อมแล้ว
ก่อนที่ท่านชายจะขับรถเนี่ยผมจะให้ท่านชายเนี่ยทานน้ำแข็งใสที่ผมซื้อมานะครับจะดูครั้งแรกว่าท่านชายชอบหรือเปล่านะโอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะให้ท่านชายเนี่ยทานน้ำแข็งใสก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ท่านชายขับรถให้พี่ๆดูนะไปกันครับก็นี่ทุกคนผมให้ดูบรรยากาศนะครับ
ข้าจะฝึกที่ตรงนี้
ท่านชายครับ
ว่าอย่างไร
เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะให้ท่านชายเนี่ยฝึกขับรถบริเวณนี้แหละเพราะว่า ถ้าท่านชายขับในหมู่บ้านเนี่ยผมว่า คงจะไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็อีกอย่างก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายนะครับแล้วก็อีกอย่างก็กลัวว่าจะไปรบกวนชาวบ้านเขาด้วย
วันนี้จะจะให้ข้า
นี่นะ
นั่นใช่ไหม
ใช่ครับเขาเรียกว่ารถมอเตอร์ไซค์เมื่อเช้าเนี่ยผมสอนท่านชายไปแล้วรอบหนึ่งจำได้ไหมครับ
ข้าจริงๆกลัว เหมือนข้าสัตว์
ใช่ครับ
จะเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ ทุกคนนะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศท่านชายนั่งทานก่อนเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ท่านชายนั่งทาน ท่านชายแล้วก็บอกความรู้สึกด้วยนะครับว่าทานน้ำแข็งใสครั้งแรกเป็นยังไง
ข้าทัน
นี่นะเป็นบรรยากาศที่สวยมากเลยนะพี่ๆนะ
ถ้าแบบมันนั่งงี้ ก็เลย
ท่านชายนั่ง
ที่แห่งนี้สวยงาม
อ๋อเดี๋ยวก็ดีว่าพี่
ที่ข้าไม่เคยเห็นเคยพบมาก่อน
นี่เลย ท่านชายท่านท่านจะไปไหนครับ อ๋อท่านจะนั่งทานตรงนี้ได้เลยครับจะได้เห็นแบบ บรรยากาศในนี้ด้วย โอเคครับท่านชายนั่งเลยครับ อ่ะ
มันข้าจะทันแล้ว
ได้ครับท่านชายทุกคนครับก็มี
ข้าไม่ต่อแล้ว
ก็มีคุณป้าเขานะครับ เหมือนแกจะไปตกปลาเลยนะแกก็เจอท่านชายแกก็บอกว่า
อืม
แกก็ทักแบบแปลกๆนะน้องหลงแกทักท่านชายว่าอะไรอ่ะ
อืมมันตอนนี้ขอ
ฮะ
มันตอนนี้ขอ
อืมเขาทักเป็นภาษาเขาทัก
ไม่เคยเจอมาก่อน
เขาทักเป็นภาษากะเหรี่ยงนะเขาบอกว่าทำไมผู้ชายคนนี้แปลกๆ <laughs> แปลก
เขาไม่เคยเจอ
สิ่งนี้คือสิ่งใดกัน
ๆไหนครับ
สิ่งนี้
เขาเรียกว่าน้ำแข็งใสครับท่านชาย นี่
ข้ารู้สึกอร่อย
อร่อยไหมครับ
ถูกใจนัก มีหรือไม่
ท่านชายครับ ท่านชายครับอันนี้นี่ผมขออนุญาตถือนิดนึงนี่ท่านชาย
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำแข็งใส อันนี้อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าสีสีเขียวเนี่ย
งั้นเลย
เหมือนคล้ายๆลูกจาก
เขาเรียกว่าวุ้นเหรอ
แต่มันเป็นวุ้น
ข้าไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้หรอกแต่ข้าทานแล้วอร่อย
แต่มันเป็นวุ้น แต่อันนี้มันเป็นมันมันสำปะหลังเอ้ยไม่ใช่มันสำปะหลังมันเป็นมัน มันกินได้ครับท่านชายแล้วก็มันอร่อยมาก
คือวิวสวยมากทุกคนดู
ท่านชายท่านชายชอบไหมครับ
ข้าชอบ
ถ้าท่านชายชอบท่านก็ทานเลยครับผม
ข้าเข้าใจสิ่งนี้ พอมีหรือไม่
มีครับท่านชายเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้ท่านชายเองเลยดีกว่า
งั้นก็ดี
พรุ่งนี้ผมแค่ไปซื้อน้ำแข็งมาแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือผมทำให้ท่านชายทานนะครับ เดี๋ยววันนี้ท่านชายจะ นั่งทานไปก่อนแล้วก็ท่านชายอยากจะให้พี่ๆเขาเนี่ยดูท่านชายขับรถด้วยใช่ไหม ขับมอไซค์ ท่านชายตื่นเต้นไหม
ข้าหรือ
ใช่ครับ
เอา
<laughs> ท่านชายยังสั่นๆเกร็งๆอยู่เลยฮะ ตอนนี้นะยังสั่นๆเกร็งๆอยู่เลยนะ
ถ้าเจ้าไว้อย่างนี้ข้าจะขี่ให้ ที่เจ้ากล่าว ดู
ได้ครับท่านชายก็คุณป้าเขาก็เหมือนจะเอะใจท่านชายนะท่านชายครับ เหมือนคุณป้าท่านเนี่ยเขาจะเอะใจในตัวท่านชายเลยเขาถึงกับขี่รถกลับมาดูเลยนะ น้องหลงไปหยิบน้ำให้พี่แฟรงค์หน่อยดิ เป็นไงท่านชายปวดหัวแล้วครับ ท่านชายค่อยๆค่อยๆทานครับ ถ้าท่านชายทานเข้าไปแบบทีเดียวฟุบเนี่ย ความเย็นเนี่ยมันจะขึ้นสมองครับท่าน
นี่คือ
<laughs> ท่าน
พูดไม่ทันขาดคำเลย
ท่านชายพูดไม่ออก ท่านชายผมบอกแล้วท่านชายไม่ต้องรีบนะฮะ
แล้วกินช้า
ท่านชายครับ
ต้องต้องค่อยๆกินนะ
ท่านชาย ผมรู้สึกว่าคุณป้าท่านนั้นอ่ะเหมือนแบบจะจ้องมองท่านชายเป็นพิเศษเลยนะครับ หรือว่าคุณป้าคนนั้นเขาอาจจะมองเห็นอะไรตัวท่านชายหรือเปล่า
หมอคงงั้นแหละ
ท่านชาย
เจ้าไม่ได้พร่ำหรอก
ท่านชายเสื้อนี่
ว่าอย่างไร
เสื้อนี่ท่านชายชอบไหมครับ เป็น พี เอฟ ซี ส่งมาให้
เรื่องนี้งั้นหรือ
ใช่ครับ พี เอฟ ซี เขาส่งมาให้ครับท่านชาย
ดูดีเลยพี่เขาใส่ดี
ข้าก็ชอบ
ดูดิ
มันดูดีเหมาะสมกับข้า
ครับ
อืม
ท่านชายทานต่อเลยครับผม นี่ทุกคนนะ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนั้น อื้อหือ
อืม
ผมนี่อย่างชอบ อย่างชอบไม่ว่าอย่างสวยเลยนะ นี่ นี่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะ นี่นะครับ สวยมากจริงๆนะพี่ๆนะ นี่ มากับน้องหลงแล้วก็ท่านชายเนี่ยรถ
คือลมมันมาได้ได้บรรยากาศมาก
รถอยู่นู่น
ข้าอยากทราบว่าที่ตรงนี้คือที่ไหนกัน
อะไรนะครับท่านชาย
ว่าที่ตรงนี้คือสิ่งใดกัน
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำครับ พอเวลาแบบเนี่ยอ่างเนี่ย
ทำไมมันใหญ่อย่างนี้
ใช่ครับ มันใหญ่ครับ เป็นอ่างเก็บน้ำเอาไว้ น้ำพวกนี้เอาไว้ให้ชาวบ้านเขาใช้ครับ ท่านชายเวลาหน้าแล้งครับ เดี๋ยวตอนนี้เรารอให้ท่านชายเนี่ย ท่านชายใช้ช้อนดีกว่านะครับ ตอนนี้เรารอให้ท่านชายเนี่ย ทานน้ำแข็งใสเสร็จ ให้ท่านชายเนี่ยได้ทำใจแป๊บหนึ่งนะ จริงๆท่านชายเองก็ขับไปแล้วนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยผมสอนหลายรอบ ทีแรกอะลองกับพ่วงข้าง หรือว่าสามล้อของพ่อน้องแฟรงก์ก่อน ทำไปทำมาท่านชายก็เริ่มขับโอเค แล้วก็ทำไปทำมาผมก็เลยเอารถมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยให้ท่านชายลอง
สามล้อเขาทำทับเจ้ามันหนักยิ่งนัก
ใช่ครับ
มันหนักข้าง
ใช่ครับ สามล้อนี่คือมันหนักข้างครับ
ข้าต้องใช้แรง
ครับ
ข้าเลยใจจริง
ครับท่านชาย
ว่ามันขี่ใหญ่อย่างนี้
ใช่ครับ บรรยากาศแบบนี้ท่านชายชอบไหมครับ มันเป็นประสบการณ์ใหม่หรือว่ามันมันเป็นความรู้สึกใหม่หรือเปล่าท่านชาย
ข้ารู้สึก ว่าที่แห่งนี้สบายตัว เหมือนที่ข้าไม่เคยพบ เคยเห็นมาก่อน
ครับท่าน
ที่แห่งนี้อุดมสมบูรณ์ ไปหมดในป่าธรรมชาติ
ใช่ครับ
ข้าอยากทราบว่าต้นไม้สิ่งนั้นคืออะไรกัน
ต้นไม้ต้นสีไหนครับ
ที่เข้า
อ๋อ
มันเข้าอยู่ต้นเดียว
ใช่ มันเป็นต้นไม้สีขาวอยู่ต้นเดียวนะ ต้นนี้นะพี่ๆนะสังเกต เห็นปะ ต้นอื่นนี่เขียวขจีหมดเลยนะ นี่ นี่บรรยากาศภูเขาเด้อ
เหมือนท่านท่านจะพร้อมแล้วนะพี่
เดี๋ยวให้ท่านชายตั้งสติก่อน หรือว่าตั้งสมาธิก่อน จริงๆคลิปเนี่ย ผมเองอะ ไม่อยากลงให้ดูหรอกนะครับ แต่ว่า ผมไม่อยากเก็บไว้ดูคนเดียวว่าความสามารถท่านชายเนี่ย ท่านสามารถปรับตัวไวมากนะ เพียงแต่ท่านเนี่ย ยังเป็นมนุษย์แบบพวกเราไม่ได้ ท่านชายกำลังนั่งสมาธิอยู่นะครับพี่ๆ
มา ข้าพร้อมแล้ว
ท่านชายมั่นใจหรือเปล่าครับ ถ้าท่านใจไม่ถ้าท่านชายไม่มั่น
ข้ามั่นใจสิ
ถ้าไม่มั่นใจไม่เป็นไรนะครับ น้องหลง น้องหลงจะขึ้นกับท่านชายหรือเปล่า ไม่เอาแน่ใจนะ
ให้เขาขี่กันเลย ขอดูก่อน
ใจกูยังไง
ไม่เป็นไร เขาไม่ได้กลัว
ท่านชายบอกท่านชายไม่ได้กลัวท่านชาย ท่านชายมีแรงเยอะมาก ท่านชายสามารถสตาร์ทได้เลย อ่ะ ทุกคนนะหลังจากนี้นะครับ
อืมผมไม่เห็นเป็นคุณตาแล้วด้วย
เวลานี้เราจะมาลุ้นกันเลย ท่านชายครับ นี่ <laughs> ทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ท่านชาย <laughs> ขับมอไซค์นะ ท่านชาย
ขณะตัวท่านเองยังหัวเราะ
ขนาดตัวท่านเองยังหัวเราะเลยนะ อันนี้รถคันนี้น้องวินประกอบเองเลยนะครับ
นั่นเลย
ท่านชายต้องต้องเปิดกุญแจรถก่อนครับ
แถวนี้หรือไม่
ใช่ครับ นี่ต้องหมุนมาด้านหน้าครับ ใช่ครับ แล้วก็สตาร์ท ได้ไหมครับ โอ้ เอาเอา ท่านชายท่านชายใจเย็นนะครับ
พูดแบบนี้หรือไม่
ท่าน ชายครับเหยียบค่อยๆนะท่านชายค่อยๆนะฮะ เอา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  เอาดูทุกคนท่านชาย ท่านชายระวังท่านชายครับ ท่านชายเราระวังระวังลงเหี่ยวนะท่านชาย ทุกคน เอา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 ดูท่านชายเรา เอาเอา ทุกคนท่านชายก็ถือว่าเก่งนะ ผมว่า ประคับประคองรถได้นะฮะ <laughs> เอาแล้วไง ท่านชายเรียกหาผมแล้ว เอาดับ ท่านชายครับ เป็นไรครับท่าน <laughs> เอานะ พี่ๆนะ ผมไม่ใช่ว่าเอาท่านชายมาแกล้งหรือว่ามาอะไรนะครับ ผมแค่อยากให้ <laughs> พี่ๆเนี่ยได้ดูนะครับว่าท่านชายเขาเนี่ยเขาก็เก่งนะ สามารถขับรถได้นะครับ นี่นี่นี่ วันนี้ผมสอนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านชายเนี่ยขับกลับมาให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องหลงเนี่ย ได้ครับท่านชาย ท่านชายบอกท่านชายจะกลับมาหาพวกเรา ได้ครับ เดี๋ยวน้องหลงขึ้นกับท่านชายเลยนะ น้องหลงขึ้นเสร็จเดี๋ยวพี่ขึ้น เอาไหม
เอาเอาพี่
เอาเหรอ
เอา
น้องหลงเหมือนเองกล้าๆกลัวๆนี่นะทุกคนท่านชายอยู่นู่นนะ เดี๋ยวเรารอดูกันเลยนะ เหมือนท่านชายจะตั้งสติอยู่นะพี่ๆนะตอนเนี้ย เอาเอาแล้วไง เอาแล้ว เอาแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะพี่ๆ จะรอดหรือจะล่วงนะครับ ดูกันนะ นี่ท่านชายเรานะครับ เอาแล้วอ่ะ ท่านท่านชายเบาๆก็ได้ โอ้โห ท่านชายมาแรงด้วย ท่าน เอ้ย เอ้ยเอ้ย ท่านชาย ท่านชายเบาๆนะครับท่าน
ผมกลัวเลยพี่
ไปน้องหลง น้องหลงไปเลย
โอเคพี่
ท่านชายครับ
เลย
ท่านชายเดี๋ยวให้น้องหลงเนี่ยไปนั่งกับท่านด้วย เดี๋ยวรอต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมเอง นั่งกับท่านชาย ท่านชายแข็งแรงมากเลยพี่นะ
เจ้าไม่ต้องกลัว
ผมดูแล้วท่านชายเหมือนจะใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองอย่างเดียวเลยนะครับ
เจ้าขึ้นมาเลย
เกียร์สามไม่มีเลยนะอ่ะ
เจ้าจะไปยื่นอะไรกัน
ท่านชายเบาๆนะครับ ท่านชาย
เจ้าพร้อมแล้วหรือไม่ พร้อม
น้องหลงบอกพร้อม ไปเลยครับท่าน
ในเมื่อเจ้าพร้อม เราไปกันเลย
ทุกคนนะท่านชายก็เก่งนะ นี่นะ ท่านชายก็เก่งอยู่นะครับนี่ สามารถพาน้องหลงไปได้ <laughs> น้องหลงเองก็กล้าๆกลัวๆนะ <laughs> พี่ๆนะ ต่อไปก็จะเป็นตาน้องแฟงแล้วนะครับ ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวนะเพราะเราสอนมากับมือนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านชายจะกลับมาแล้วนะ ก่อนที่ท่านชายจะกลับมานะพี่ๆผมจะดูบรรยากาศนะ นี่มันสวยมากจริงๆนะ เห็นปะ นี่นะครับ อ่าท่านชายกลับมาแล้ว ท่านชายกลับมาแล้วพี่ๆกลับมาแล้วนะครับผมเห็นแสงไฟ นู่นมาแล้วมาแล้ว พี่ๆนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ กด ไลค์ให้ท่านชายด้วยนะที่ท่านชายเนี่ย สามารถปรับ เขาเรียกว่าอะไรปรับตัวได้ไวมากนะครับ ท่านชายครับเบาๆเบาๆเอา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 ท่านชายท่านชายท่านจะไปไหน ท่านชาย ตาผมแล้ว เอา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 ท่านชายเอา เอา
ตามพี่ขึ้นแล้ว
อ่าตาพี่ละ
เจ้าขึ้นมาเลยเจ้าไม่ต้องกลัว
ได้ครับท่านชาย
มาดิ
น้องหลงไปกับพี่ไปล่ะ ไปไหมล่ะไปสามคนอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวผมดูกล้องอะ
อ่ะเองดูกล้องก็ได้ ท่านชายครับ
ว่าอย่างไร
ท่านชายเบาๆนะครับ ผมกลัวครับ
เจ้าจะกลัวทำไมในเมื่อนี่ไม่กลัวเลยเมื่อกี้
คือทุกคนผมเสียวมาก คือมันก็มีความสนุกอยู่นะมันตื่นเต้นดี ไปนู่นแล้วทุกคน คือตื่นเต้นมากขึ้นได้ขึ้นกับท่านชายครั้งแรกนะทุกคน ตอนนั้นเขากำลังเลี้ยวหัวนะ
เจ้าไม่ต้องกลัวเจ้าคือข้าทั้งคน
ท่านชายเบาๆครับท่านชาย เบาๆเบาๆครับ ท่านชายเบาๆครับพอพอพอ
ไม่เอาแล้ว
เป็นไงพี่ความรู้
ไม่เอาแล้ว
เหมือนผมอะ
ไม่เอาไม่เอา
มันมันทั้งตื่นเต้นแล้วมันทั้งมีความกลัวด้วยอะ
ท่านชายครับผม จะเป็นลม
เจ้าจะกลัวทำไม
ผมเข้าใจครับว่าท่านชายนี่เก่ง ผมยอมรับเลยครับท่านชายท่านชายเก่งมาก ท่านชายชอบไหมครับ
ข้าชอบ อย่างนี้
ท่านชายชอบสิ่งนี้นะครับ
มันท่านชาย
ท่านชายท่านชายชอบก็จริงนะแต่ว่าท่านชายยังไม่สามารถขับในหมู่บ้านได้นะเพราะว่าท่านชายขับแค่ประมาณเกียร์สองเกียร์หนึ่งเกียร์สองเท่านั้นเองครับจริงๆมันต้องใส่ถึงเกียร์สามเกียร์สี่นะท่านชาย
งั้นหรือ
ใช่ครับ
งั้นเจ้าก็มาสั่งข้าสิ
ท่านชายก็เหยียบไปเรื่อยๆครับเบาๆค่อยๆเหยียบ ท่านชายลองใหม่ครับท่านชายเหยียบเบาๆครับ
งั้นข้าจะลองดู
ได้ครับท่านชายลองดูครับ
ข้าจะค่อยๆ
บายค่อยๆแล้วก็ท่านชายลองสับไปทีละ สับไปทีละอันทีละอัน
เหยียบสิ่งนี้เลยใช้หรือไม่
ใช่ครับไอ้ตรงเนี้ยทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนครับเหยียบตรงเนี้ย เดี๋ยวถ้าตรงนี้มันถึงเลขสี่เมื่อไหร่ก็คือเกียร์สี่ครับนี่เลขสี่ท่านชายลองดูครับ
งั้นข้าสังเกตดู
ได้ครับ
เจ้ารอดูเลย
ได้ครับท่านชาย ท่านชายไม่ต้องรีบนะครับ เรื่อยๆครับท่าน
เจ้าไม่ต้องกลัว ข้าไม่เป็นไรหรอก
สตาร์ททีเดียวได้เลยนะ ไปแล้วไปแล้วนะพี่ๆนะ
สอง เกียร์สองอ่ะ
เกียร์สองเกียร์สาม
เกียร์สาม เกียร์สี่
เกียร์เกียร์สี่ ถูกต้องนะครับ ท่านชายทำถูกต้องแล้ว เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ ถูกต้อง เดี๋ยวรอดูตอนท่านชายกลับมานะ
นี่ตอนนี้ท่านชายได้ไปนู่นแล้วทุก นู่นแล้วนะ กลับมาแล้วทุกคนกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว
เอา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  ถูก ท่านชายท่านชายบิดบิดมาก็ได้ครับ
อะไรของเจ้า
นน้องลงไปดูดิเกียร์อะไร อ๋อเกียร์สี่
เอ้ย
เกียร์สี่เกียร์สี่ ถูกต้องครับท่านชายท่านชายเหยียบไปข้างหน้าอีกทีหนึ่งครับ เหยียบข้างหน้ามันจะเป็นเกียร์ว่างสีเขียวสีเขียวไหมครับ
มันมีใช้หรือไม่
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องแล้วก็
อย่างนั้นเนอะ
บิดกุญแจครับ
อ๋อ
โอเคท่านชาย ท่านชายรู้สึกยังไงบ้างผมถามความรู้สึกท่านชายหน่อยครับ ท่าน
ข้ารู้สึกข้าตื่นเต้น ข้าไม่คิดว่าข้าจะขับสิ่งนี้ได้
ท่านชายตื่นเต้นไหมครับ
ข้าตื่นเต้นนัก
ก็บอก
ข้าไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน
ใช่ครับท่านชายมันไม่
ว่าคนเป็นเยี่ยงนี้
มันไม่ได้ยากเลยครับท่าน เป็นไงครับวันนี้ชอบไหมครับ
แต่ของทางพ่อข้าขบวนเจ้า ที่จะบอกสามล้อ
ใช่ครับสามล้อ
ข้าไม่ไหว
สามล้อท่านชาย
มันหนักข้าง
ใช่ครับ
แต่สิ่งนี้ ข้าขี่ง่ายกว่าสามล้อของพ่อเจ้า
ใช่ครับ
อืม
โอ้ท่านชายก็ถือว่าเรียนรู้ไวมากๆเลยนะครับท่านชายโอเคครับท่านชายเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมจะพาท่านชายกลับก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดเอานะครับจะมืดจะค่ำเดี๋ยวเรา
งั้นเรากลับกันเถิด
ใช่ครับเดี๋ยวเรากลับไปทานข้าวกันครับก็พี่ๆนะท่านชายยังตื่นเต้นอยู่เลย
ข้ารู้สึกเหมือนข้าสั่นไปหมดเลย
ใช่ครับความตื่นเต้นไงครับท่านชายไม่ใช่แค่ท่านชายตัวสั่นนะน้องหลงเองก็สั่นผมเองก็สั่นครับ ทุกคน
เจ้าสั่นทำไม
ทุกคนนะท่านชายถือว่าเรียนรู้ได้ไวมากๆเลยนะแล้วก็ท่านชายเก่งมากยังไงคลิปนี้ก็ผมอยากให้พี่ๆ เอฟ ซี เห็นนะครับว่าท่านชายเองก็เก่งนะครับถึงท่านจะเป็นคนที่เสียงดุเสียงโหดแต่ท่านก็มีความอ่อนโยนอยู่นะพี่ๆนะยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามกันไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านชายไปทำอะไรอีกรอติดตามกันนะพี่ๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันใหม่ครับ